ทางด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ณ โรงเรียนบ้านบางเทาหมู่ที่ 3 ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายสุบานรักทองเกษตรจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าตำบลเชิงทะเลเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยเฉพาะด้านพืชที่มีทั้งผลไม้และยางพารารวมถึงการเลี้ยงสัตว์ทั้งนี้การจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จะช่วยให้เกษตรกรและผู้เข้าร่วมงานได้รับบริการที่ครบวงจรในคราวเดียว
นอกจากนี้นะครับก็มีกิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคล และกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับยังมีการให้บริการหน่วยงานภาครัฐเอกชนในพื้นที่การจัดแสดงและจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดภูเก็ตรวมถึงมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมให้บริการคำปรึกษาครบทุกด้านโดยได้มีการดำเนินงานในลักษณะความร่วมมือกันระหว่างนักวิชาการเกษตรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกอบไปด้วยการเปิดให้บริการคลินิกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกดินพืชปศุสัตว์โดยกรมปศุสัตว์คลินิกประมงคลินิกข้าวคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกกฎหมายคลินิกผ่อนไหมคลินิกส่งเสริมการเกษตรและคลินิกแก้ไขปัญหาหนี้สินซึ่งบรรยากาศภายในงานนะครับก็เป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากรวมถึงนักเรียนนะครับก็ได้ให้ความสนใจในการศึกษาเรียนรู้ด้านการเกษตรนอกห้องเรียนซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานในการสร้างองค์ความรู้ด้านอาหาร ขอไปด้านความมั่นคงทางอาหารและพืชด้วยครับ
เรื่องการเกษตรเนี้ยถ้าว่าน้องๆได้เรียนรู้ได้ศึกษาแล้วก็ได้ไปปฏิบัตินะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงชีพได้ แล้วก็ปัจจุบันนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีโครงการคนภูเก็ตปลูกผักกินเองนะครับเรามีการแจกเมล็ดพันธุ์ให้กับโรงเรียน มีการแจกต้นพันธุ์กล้วยให้กับโรงเรียนนะครับให้โรงเรียนไปปลูก และส่วนที่สำคัญก็คือน้องๆได้ เรียนรู้นะครับได้ทักษะนะครับในเรื่องของการทำอาชีพการเกษตรครับ
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ได้เริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2545 ณ ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี และได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 20 ปีแล้ว เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรให้ได้รับบริการทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงทันเหตุการณ์ และสามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนในอาชีพ